สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที บ้านบ้าน
ไอทีบ้านบ้าน
วันนี้ ใครที่กำลังใช้แอป นะครับ เอ่อเล่นเกมหรือแอปอะไรบางทีมันมีโฆษณาเข้ามา หรือ เครื่องที่ติดไวรัสอยู่นะครับ แบบติดไวรัสโฆษณา อันนี้ช่วยได้นะ แต่ผมจะแนะนำเป็นบาง บางรุ่นนะครับ บางรุ่นได้บางรุ่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะนะครับผม ครับผมเป็นหน้าจอได้เลยครับ นะครับ เอ่อ มัน เรียกว่า วิธีนี้นะครับจะได้เป็นบางรุ่นนะครับ บางรุ่นได้บางรุ่นไม่ได้นะครับเนาะอ่ะเริ่มแรก ไปตั้งค่ากันเลยนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ ผมสาธิตทาง vivo นะครับ ทาง vivo นะครับ ไปที่คำว่า เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่าทีนี้นะครับทาง พอเรามากดหน้า เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ไปที่ dns ส่วนตัวนะครับ ตอนนี้เป็นอัตโนมัติอยู่นะครับ อ่ะตอนนี้เป็นอัตโนมัตินะครับ ชื่อนะครับ ไปกดตรงที่คำว่าชื่อ host นะ host นะครับ ผู้ใช้บริการ dns ส่วนตัวนะครับ ปึ๊บ อ่ะตอนนี้คือ ผมได้เอาดีไอตัวตัวนี้นะ ตัวลิงก์นี้ให้เลยเนาะ นะครับ ตัวบริการ dns นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ในใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับ นะ ไม่งั้นก็ไม่งั้นก็อยู่ในใต้คลิปนะครับ จากนั้นเข้ามาตรง ถ้ากรอกตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ เข้าไปเลยตรงที่เขาว่าบันทึกนะครับ อ่ะ กดตรงคำว่าบันทึกนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ อ่ะ dns ตอนนี้ขึ้นเป็น dns นะครับแล้วเนาะ อ่าแอปที่ใช้งานได้อย่างเช่นแอปนี้นะครับ ที่เอาไว้สำหรับดูคลิปหรือ อ่า สำหรับ นี่ครับพี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ Poppy ไอ ที บ้านๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าคลิปนี้ มีไหมนะครับเนาะ มี อ่าไอทีบ้านๆนะครับ ล่าสุดก็เปลี่ยนเป็น ไอทีบ้านๆไปแล้วนะครับ อ่ะนะครับ ตัวนี้คือขึ้นขึ้นมาไหมฮะ อ่ะผมเข้าไปกดตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเรากดตรงที่คำว่า dns ส่วนตัวและกรอกตามรายละเอียดที่ผมบอกนะครับ นะ จากนั้นนะครับ โฆษณาก็ไม่เข้ามา อันนี้มันใช้ได้ในในระบบสองอย่างนะครับ บางทีนะครับ ใครไปกดมั่วชุไม่ไปกดมั่วซั่วไปดาวน์โหลดมั่วแอปมั่วซั่ว แล้วไม่อยากจะถอนการติดตั้งไม่อยากจะ ไม่อยากจะล้างข้อมูลเป็นค่าเริ่มต้น อันนี้ใช้ได้จริงนะฮะ ผมลองทำให้คนที่ที่เขาประสบผลปัญหานะครับ ที่มีโฆษณาแทรกในระหว่างการเล่นนะครับ มือถือนะครับ เนาะอันนี้ลองได้นะครับ ลองได้ทำได้นะครับ ทีนี้เวลาจะขึ้นไปดูอะไรนะครับ ดูแอปนะครับ ที่มีโฆษณาเข้ามาแทรกนะครับ อย่างเช่นแอปนี้นะครับ ก็จะไม่มีโฆษณาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ดูได้อย่าง อย่างดีเลยนะครับนะนะดูยังไงก็ไม่มีคำว่าโฆษณานะครับนะวิธีปิดโฆษณาด้วยด้วย dns ส่วนตัวครับ ขอบคุณทุกนะโอเคนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ภาษาอังกฤษ Subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ